ไปพี่น้องไป พี่น้องไป ไปกับสายฝน เฮียดับมันนี้เกลาเกิน เฮียดับมันนี้เกลาเกินเอาโด Polizei Polizei Jemand laufen Zigarette Luftstraße โอ้ย โอ้วันฟิกปะ วัวอาเบน หลังสาม ดูบรรยากาศ ฝนตกพี่น้อง บรรยากาศฝนตกรินปรอยปรอย หญิงไทยในต่างแดนจ้า อุ้ย
Was?
ฟาร์มงัวพี่น้องฟาร์มงัวพุ่นน่ะเอ้ยหญ้าเขียวชอุ่ม ฟาร์มวัว บ้านยายออนอยู่บนเขานะคะ มีแต่บนเขาดิพี่น้องนี่ รถวิ่งอยู่บนเขาบ้านกระสางอยู่เทิงเขานี่พี่น้อง เขาสูงสุด พูนค่ายมวยกำลังตีกันตุ้มตำตุ้มตำอยู่พี่น้องเอ้ย Boxing Moon <laughs> อาจิกิ
Außer noch.
เอาซะเนาะพ่อใหญ่แล้ววะ <laughs> พ่อใหญ่แล้วฝรั่งแล้ววะเอาซะเนาะแล้ววะ จะกำปั้นใส่เราแล้ววะเอาซะเนาะแล้ววะ